พี่ปอนจะไปไหนครับ
แม่พิง ดูดิแม่พิงปลูกอะไรเนี่ย
แล้วมีอะไรมั่งล่ะครับ
แม่พิงก็เอากล้องออก
เดี๋ยวถ่ายพี่ปอนก่อน
ไม่ต้องถ่ายก็ได้
อืม
พี่อยากไว้ ดู
มีอะไรมั่งครับ มีอะไรมั่งครับ ไหนบอกสิ
มีต้นผี
ไหนอะ
นี่ก็ต้นผีนี่ก็ต้นผี นี่ก็ต้นผี
อืม
นี่ต้นผีนี่ต้นอะไรอ่ะ
แล้วพี่ปอนว่าต้นอะไรล่ะครับ ต้นยี่หร่าครับ
หอมอ่ะ
ครับ นี่ต้นอะไรครับพี่ปอนเนี่ย เนี่ยต้นอะไร
แม่พิงลองดมดูสิมันหอมไหม
ครับ พี่ปอน นี่ต้นอะไร
แม่พิงมาชมแม่พิง มีแต่น้ำเข้ามา
หืม
แม่พิงเข้ามาดมดิ
อะดมดมอะดม อืมหอมจริงด้วย ไม่ใช่ตรงนั้น ไม่ใช่กดตรงนั้น
แม่พิง จะไปเอา